ความฝันในการล่าแสงเหนือโดยงบประมาณที่จำกัดสามารถเป็นจริงได้ทริปนี้ผมตั้งงบไว้ที่ 35,000 บาท ซึ่งเป็นงบในการล่าแสงเหนือที่เชื่อว่าทุกคนจับต้องได้
เขา20นะครับ
ผมจึงวางแผนและออกเดินทางพร้อมสมาชิกทั้ง 4 คน โดยการล่าแสงเหนือด้วยตัวเอง ไม่ใช้ไกด์ไม่ใช้ทัวร์ หลังจากออกเดินทางมาแล้ว 3 วัน เราก็ได้พบแสงเหนือครั้งแรกในชีวิต เป็นแสงเหนือที่ได้ทำตามเป้าหมายของความฝันได้สำเร็จ แต่เรายังเหลือแผนในการล่าแสงเหนือในเมืองต่างๆอีก 2 คืน เราจะเดินทางไปเมืองไหนบ้าง แล้วทริปนี้เราจะเห็นแสงเหนือทั้งหมดกี่ครั้ง ไปชมกันต่อเลยครับ กับทัวร์ใบ้แดก EP 4 ล่าแสงเหนือด้วยตัวเองงบ 35,000 บาทตอนที่ 2มาถึงการเดินทางวันที่ 4 กับการล่าแสงเหนือวันที่ 2 แผนวันนี้เราจะย้ายเมืองไปล่าแสงเหนือกันริมทะเลใกล้ขั้วโลกเหนือครับ รถของเรามาแล้ว ตอนนี้เราจะย้ายเมืองไปเทริบิก้าซึ่งเป็นเมืองริมทะเลครับ ก็ยังต้องหนาวต่อไป รถที่เราให้โรงแรมติดต่อไว้ก็มารับแล้วครับ โชคดีที่รถคันนี้ใหญ่พอที่จะรับเรา 4 คนพร้อมกระเป๋าไป โดยราคาจะอยู่ที่ 5,500 รูเบิลซึ่งก็ตกคนละ 500 กว่าบาทเขาแน่ใจอยู่แล้วคนที่นี่นี่ครับตอนนี้เรากำลังไปเทริบิก้าครับ นี่คือ
นั่งได้ปะ
สภาพถนน
มึงห้ามกวนตีนคนขับรถนะครับมึงเห็นไหมครับเขาห้อยอะไรไว้ที่กระจกมองทาง
นั่งรถ ใช่ นี่ครับสิ่งที่ห้อยครับ นี่ครับ ดูครับ มีเรื่องไม่ได้ครับ มีเรื่องนี้แบบคว้าสนับเลยครับทำเวลามากเลย ก็ตอนนี้เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่งก็เวลาเช็คอินพอดี ตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่เทอริบิก้าครับก็หิมะตกหนักนะครับ ขับต้องดูรู้ลายนะครับ มันจะไม่ใช่ว่าขับดุมๆไปได้ นี่เรากำลังเข้าสู่เทอริเบอร์ก้าครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นน้ำไกลๆก็เป็นอาร์กติกครับ ซึ่งถ้านั่งเรือข้ามไปก็จะเป็นขั้วโลกเหนือครับมันจะมีชุมชนไอ้นั่นแหละที่พักยังไม่เสร็จไอ้ซ้ายมือเห็นกองๆว่าสวยนะอันนั้นยังไม่เข้าพักเป็นโรงแรม เขาบอกว่าที่เขาสร้างบนล้อเลื่อนอ่ะที่นี่เขาห้ามสร้างอะไรใหม่นั้นการสร้างบนล้อเลื่อนเนี่ยไม่ผิดกฎหมายเนี่ยข้อมูลแน่นปะคือเขาห้ามสร้างอาคารใหม่อ่ะแต่ทำบนล้อไม่ผิดเป็นรถ
China people.
ไชน่าโอเค
กินได้ Yes. เขาบอกว่าก็เหมือนกับแบบว่าคนไทยไม่ค่อยมาที่นี่อ่ะ
อ๋อ นี่คือที่พักของเราครับ เรามีข้าวกินแล้วครับ นี่ไงร้านอาหารไฮโซ เนี่ยแล้วบ้านพักเราขวามือแดงๆ
สบายครับ
นี่เห็นทะเลนะครับด้านหน้า เราถึงแล้วครับเทอริเบอร์กา
สภาพเราสารมาก อุ้ยมีข้าวให้กินแล้วอุ้ยอุ้ย
เราถึงที่พักแล้วครับเดี๋ยวเรากำลังจะเช็คอิน
ถ่ายอยู่ ทะเลอะไรนะพี่ควีนเราติดทะเลอาร์กติกเออนี้บอกอาร์กติกงงเลยนะ
เรากำลังมาทวงห้องอยู่เขาให้เรารอ 20 นาทีตอนนี้ เลยมา 40 นาทีแล้ว
10 more minutes.
โอเค ตอนนี้ห้องเรายังเข้าไม่ได้นะครับ ส่วนจะกินข้าวร้านก็เต็มคิวอีกยาวเลยครับ ตอนนี้ได้แต่นั่งรอหลบลมหนาวอยู่ในร้าน ระหว่างนี้เราก็ไปต่อแอนดรูคนขับรถที่มาส่งเราเมื่อกี้นะครับ ให้ไปส่งเราพรุ่งนี้ด้วย เพราะว่ารถแอนดรูน่าจะถูกกว่าการที่ให้ที่พักที่โลโวโซโลส่งรถมารับเราที่นี่นะครับ
Уже выезжать,
อ่าฮะ
уже уехать.
อ่าฮะ
Вы согласны на 9 утра?
ยาก
Мы там будем
ตอนนี้ พอพูดไม่ได้อาจารย์ตัวต้องออกโรงครับเพราะว่า
часа в 2 или в 3 дня только там будем.
อ่าฮะ
เรากำลังจะเปลี่ยนเจ้ารถดู ถ้าเกิดราคาถูกกว่า
Окей. Ваша поездка будет стоить отсюда Ловозеро
อ่าฮะ
12 тысяч рублей.
โอเค
Окей?
โอเค
Окей.
เดี๋ยวเรา cancel เขาเท่าไหร่
พรุ่งนี้ออก 9 โมง อันนี้คือ 7,500
เขาเคสเท่าไหร่ ไปส่งถึงที่
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ถึงตาที่ผมจะต้องยกเลิกรถที่ดิวไว้ โดยผมได้ส่งเมลนำไปก่อนแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะไป cancel รถที่เราเรียกเขามารับเราที่เทอริเบก้าครับ พอดีเราได้เจ้าใหม่ที่ถูกกว่ากันประมาณเกือบ3 เท่า เราก็เลยคิดว่า เขาถ้าวิ่งมารับเราจากที่นู่นกับที่คนที่อยู่ที่นี่แล้วคนที่นี่น่าจะสะดวกกว่า ปัญหาคือเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย แต่พอดีเมื่อกี้ร่างเมล โดยใช้ Google Translate แล้วก็ ส่งไปหาเขาแล้วครับ ตอนนี้เราจะลองโทรไปคุยเขาดูว่า เขาจะเข้าใจไหม แล้วเขาจะดูเมลไหม หนาวมือ You are lovozelo tour tomorrow I booking tomorrow your hotel but I want cancel minibus to email to you พูดภาษารัสเซีย Tomorrow I cancel minibus your minibus cancel minibus but I go to hotel, your hotel. Okay, you can read email. Okay, thank you. เดี๋ยวเขาจะไปเช็คอีเมล แล้วเขาก็บอกว่าthank you my friend พูดได้น้อยมาก โอเค เราไปเข้าที่พักก่อน เรารอที่พักเขาจัดการนี่ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:30แต่จะเหมือนวัน6 โมงเย็นบ้านเรา โอเคครับ คุยไม่รู้เรื่องใบแดก หลังจากรอมาถึง2 ชั่วโมง เราก็ได้เข้าพักแล้วครับ ซึ่งโรงแรมนี้เป็นโรงแรมเดียวของเมืองนี้นะครับ ที่ติดชายหาด แล้วก็เหมาะแก่การล่าแสงเหนือริมทะเล ที่พักดีๆวิวสวยๆแบบนี้ก็ตกอยู่ที่คืนละ 7,500 รูเบิลนะครับ เป็นเงินไทยก็คนละ 759 บาทต่อคืน ตอนนี้เราจะเหลือเงินอยู่ที่ 9,693 บาท ระหว่างนี้เราก็ยังรอให้ร้านอาหารว่างอยู่นะครับ จึงทำได้เพียงออกไปถ่ายรูปเล่น แต่ถ่ายได้ไม่กี่รูปก็มืดอีกแล้วครับ ตอนนี้ผมขอไปทวงโต๊ะแป๊บหนึ่งครับ ไม่ไหวต้องไหว โชคดีมีพี่คนไทยครับ เป็นไกด์พาลูกทริปมาเที่ยวที่นี่ เห็นเรารอนานจนหิวก็แบ่งปันมาม่ามาให้เรากินรองท้องก่อนครับ ก็ขอบคุณมากครับ นี่แหละครับ น้ำใจของคนไทยที่เราจะพบเจอได้อยู่เสมอนะครับ
โอเคหนาวมากเลย
ไปกินข้าวกันเถอะไหม
ไปกันเถอะ
กินข้าวนะครับตอนนี้เราจะตามควีนไป ทานมื้อกลางวันหรือมื้อค่ำ
ตอนนี้รวบยอดเลยค่ะ
หลังจากที่เราอดข้าวอดปลากันมาตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้เป็นเวลา
ชื่ออะไรนะครับที่ตามมา
5 โมง แซลมอนกินได้เลยไม่ต้องรอ
แล้วนี่สเต็กหมูเหรอ
ไม่รู้ อันนี้ของใคร ของควีน วันนี้มาถึงบ่าย 2นี่ก็กว่าได้กินก็5 โมง และมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แพงที่สุดในทริปนี้นะครับหมดไปคนละ 364 บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้เราจะเหลือเงินอยู่ที่คนละ 9,329 บาท มินิมาร์ทของเมืองเทอร์เบกา
บ้านของรัสเซียส่วนใหญ่จะเป็นห้องสองชั้นนะครับ เพราะว่ามันหนาวมาก ตรงนี้ก็มีไว้แบบกัก อากาศอุ่น
โต โอ้ใหญ่โต โอ้ นึกว่าเล็ก ไม่เห็นจะต้องไปรอนะตั้ง2-3 ชั่วโมงเลยจริงๆว่าตอนนี้เราอยู่ในมินิมาร์ทครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อของเยอะ ก็มีขายแทบทุกอย่างครับ ขนม มีถังเถิงก็มีกระมงกระมัง เครื่องเขียนนะครับ หลังจากกินอิ่ม ลูกทริปทั้งหมดก็ขอหนีหนาวเข้าไปหลบอยู่ในห้องก่อนนะครับ ส่วนผมก็ขอเดินชมเมืองถ่ายรูปแล้วก็หามุมเพื่อจะรอแสงเหนือในคืนนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ทะเลอาร์กติกนะครับ เราออกมาถ่ายรูปนะครับผม รอบๆนี้คือทะเลครับ แล้วเรา เอาเพื่อนมาด้วย นี่ครับ เห็นไหมเอ่ยโพนี่ครับ เรา มาถ่ายรูปกัน โพนี่เป็น สัตว์น้ำที่ชอบทะเลครับ เขาจะไปทะเลกับผมทุกที่ แม้แต่จะเป็นทะเลติดขั้วโลกเหนือ โพนี่เขาก็ มาด้วย เรากำลัง หาวิวถ่ายรูปอยู่ การหามุมถ่ายรูปแสงเหนือโดยมีโพนี่อยู่เป็นเพื่อนในคืนนี้ก็วิ่งตั้งกล้องไปมาอยู่คนเดียวแบบบึ้นๆนี่แหละครับ แสงเหนือยังไม่มาเราก็เดินถ่ายรูปไปทั่วเมืองเลยทีเดียวระหว่างที่เรารอแสงเหนืออยู่นั้นผมมาเล่าเรื่องของเมืองนี้ให้ฟังก่อนดีกว่าครับเมืองเทริบิก้านะครับเป็นหมู่บ้านประมงเล็กๆที่ชาวบ้านอาศัยอยู่เพียงแค่20ครอบครัวเท่านั้นหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายผู้คนก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองมูมังกันครับทำให้หมู่บ้านนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้างเต็มไปด้วยบ้านเก่าและเรือที่จอดผุพังมากมายนะครับซึ่งอันนี้ครับเหมาะแก่การเป็นฉากหน้าของแสงเหนือในคืนนี้มากๆ และสุดท้ายครับแสงเหนือครับ เราก็ไม่เห็นครับนี่คือสิ่งที่เราหวังแสงเหนือที่มีเมืองเป็นส่วนประกอบซึ่งเป็นรูปที่โรงแรมเขาได้โชว์ไว้ใน Booking ครับแต่ชีวิตจริงนั้น เรามีแค่เรือและภูเขา แสงเหนือมีอยู่ครับแต่เรามองไม่เห็น นี่แหละครับธรรมชาติเรากักเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยจริงๆการเดินทางวันที่5ครับเราจะย้ายเมืองครับวันนี้เราจะไปโลวเซโล ด้วยรถของแอนดูครับคันเดิมที่มารับเราเมื่อวาน หลังจากที่เราทานของว่างที่โรงแรมเสร็จก็พร้อมออกเดินทางครับโดยแอนดูเนี่ยได้คิดค่ารถเราที่ 7,500 รูเบิล ซึ่ง ทำให้ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่คนละ 8,570 บาท
อิงได้ไม่มีปัญหา
ตอนนี้เรา กำลังเดินทางสู่โลโวเซโลครับ
มันไปตามไปนะ
ตอนนี้ 9:30 นครับ
ไปตามความเหมาะสม
สภาพบรรยากาศตอน 9:30 น
ใช่ครับไปถึงนู่นก็ยังพอมีแสงจะได้ทำอะไรได้สะดวกสะดวกนิดนึง
อันนี้คือ เรากำลังขับผ่าน auroravillage ที่เรามาเมื่อวานนะครับตอนนี้ ทางเมื่อวานนี้ ทัศนวิสัยแย่กว่าเดิมอีกนะครับ โชคดีครับในวันที่เรามา auroravillage เราได้แสงเหนือเพราะถ้าเกิด เราช้ากว่านี้ไปวันเดียวนี่คือทริปนี้เราจะไม่เจอแสงเหนือเลย เราก็จะเจอด้วยความขาวโพลน ทำไมรถเยอะ ทำอะไรกัน
Hunter.
Hunter
มันล่าสัตว์โอเค
ล่าสัตว์
Yes, yes.
โอเคอันนี้ก็คือรถตักหิมะครับเพื่อเคลียร์ถนนครับ
แล้วขับเร็วด้วยนะครับ
ไม่มีคำว่าช้าครับ เจ้าอะไร
No sleep.
No sleep ห้ามหลับ ห้ามหลับอยู่เป็นเพื่อนเขาด้วย
One photo, okay?
อ๋อได้ถ่ายรูป เหรอ
กับเขาเนี่ยแหละ
อ๋อโห จอด รถ
Да, я в области сейчас сегодня попробую приехать, все успеть.
เพราะเขา อยากถ่ายรูปด้วย ดังนั้น นี่เราอยู่ที่ เส้นทางจะเดินทางไปสู่โลโวเซโลครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆครับตอนนี้หิมะตก แอนเจลู
Ah,
yeah say hello
hello.
hello yeah แล้วเดี๋ยวเรา ต้องเดินทางไปต่อครับ และแอนดรูก็ได้ถ่ายรูปกับเราเป็นที่ระลึกครับ แต่แหม่เลือกคนถ่ายด้วยครับ ไม่ถ่ายกับผมครับ ตอนนี้เราอยู่ใน lovozelo แล้วครับ เมืองนี้จะใหญ่กว่า teriberka พอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นชุมชนแล้วก็เป็นชนเผ่าดั้งเดิมก็อยู่ที่นี่ และตอนนี้เราก็ถึงเมือง lovozelo ครับ ซึ่งเป็นเมืองดั้งเดิมของชนเผ่าซามิครับ เราก็เข้าที่พักเลยทันที โดยที่พักในคืนนี้ราคาถูกมากครับ เพราะที่นี่เขาเน้นการขายทัวร์มากกว่า ที่พักก็เลยจะตกเพียงแค่คนละ 276 บาท ตอนนี้เราก็เหลือเงินอยู่ที่ 8,294 บาทครับ มื้อนี้ครับเราถึงที่พักปุ๊บหิวครับ เราก็มีมาม่าและมาบดที่แวะซื้อในซูเปอร์มาครับ เพราะว่าระหว่างที่เรารอให้ที่พักเขานำ ทัวร์มาขาย นี่คือ what different
А это в санях?
อ่าฮะ
Это когда рулите сами снегоходом, ну, драйв.
อ่า
อ๋อ
Это когда, да, ну, snowmobile drive.
and drive อ่าฮะ
อ๋อ
My friend, sit down please,
อ่าอ่าอ่า
test drive и let's go.
อืมอืม
อ๋อ
Окей.
<laughs> แพ็กเกจเรนเดียร์ฮักกี้
อ่าฮะ
เรนเดียร์
Reindeers, dog husky, snowmobile,
สโลบาย โอ เคอ๋อแพ็กเกจดิส
all inclusive lunch. Lunch.
อ๋อโอเคก็คือแบบรวมไว้กันไปแล้ว และเราก็ได้แพ็กเกจกิจกรรมแน่นๆสำหรับพรุ่งนี้ที่ราคา 6,000 รูเบิลจะตกอยู่ที่คนละ 2,430 บาทเท่านั้นครับ เราอยู่ที่ lovozelo ครับ ก็ ทัวร์ใบ้แดก เราก็เลยจะเดินออกไปดูบรรยากาศเมืองครับ
ซึ่งตอนนี้กี่โมงนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นครับ ก็เมืองก็จะเล็กๆน่ารักครับ จะมีอพาร์ตเมนต์อยู่แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นหิมะ
อันนี้ดิกซี่ครับก็ไม่ถึงกับมินิมาร์ทแหละเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเลยครับ
อ๋อยังไม่ปิดนี่หว่า อ๋อก็ที่มาเมื่อกี้ป่ะ
ใช่
อ๋อโอเค และเราก็ได้ตุนน้ำขนมและอาหารที่จะทำกินในมื้อค่ำและมื้อเช้าไว้เรียบร้อยครับ แล้วตอนนี้เราก็เหลือเงินคนละ 5,612 บาท
ไก่เก็บก่อนเนาะ
อันนี้มื้อแรกครับที่ เรามีเวลาวันนี้เราว่างทั้งวันเพราะว่าเรารอจะไปทัวร์พรุ่งนี้ ลูกทัวร์ทั้งสามของเราครับ
อันนี้ยังไม่เวฟเหรอ
ทำครับ เรานั่งรอกินครับ เหนื่อยทำไม
พิซซ่ายังไม่อบ
แก้มเหล้าไอ้แก้มเบียร์ ก็แครกเกอร์ไข่ปลาแซลมอนโดยด็อกเตอร์ครับ
ก็เป็นอาหารที่คนรัสเซียชอบทำในวันขึ้นปีใหม่อะครับ
คือ และคืนนี้ฟ้าก็ปิดสนิทหิมะตกตลอดไม่มีหวังครับที่จะเห็นแสงเหนือก็ฟาวไปคืนหนึ่ง การเดินทางวันที่ 6 ครับ วันนี้จริงๆเราจะต้องกลับเข้าสู่เมืองมูมังตอนเที่ยงครับ แต่ว่าเนื่องจากกิจกรรมที่เราดิวกับทางมิคาเอลไว้ มันจะเริ่มในวันนี้ครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนครับ แล้วก็ตัดแผนที่เราจะไป city tour ทิ้งนะครับ เพื่อที่เราจะทำกิจกรรมในเมืองโลโซโล และเมื่อถึงเวลานัดครับมิคาเอลก็รถมารับเราเพื่อไปเอา snowmobile ครับ ตอนนี้เราอยู่หน้า lovozelo ทัวร์ครับ โฟกัสกัน lovozelo ทัวร์โดยในแพ็กเกจเขาเขียนว่า together 6,500 ถ้า one 7,500 นี่เรานั่ง2คนดังนั้นมันน่าตกคนละ 6,500 4คนก็น่าตกประมาณคนละประมาณ 3,000 บาทในการขี่ 25 กิโลวนรอบครับรอบเมืองแล้วก็จะไปฟาร์มฮักกี้ไปฟาร์มเรนเดียร์ นี่ก็คือ snowmobile ที่ เดี๋ยวเราจะขับในวันนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีชุดให้เปลี่ยน แต่เดี๋ยวเราต่อรองกัน เพราะผมวันนี้เป็นโดเรมอน โดเรมอนจะไม่อยากเปลี่ยนชุด โดราเอมอนตอนตะลุยแดนหิมะ โดราเอมอน <laughs> ไม่ยอมเลย วันนี้เราก็จะใส่ชุดนี้ครับขี่ snowmobile ฝ่าความหนาวกันโอเคเราต้องเปลี่ยนใส่บูท เขายิ้มให้กูเลยใช่ไหม I want โดเรมอน <laughs> I want this not change
Но.
เออ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
Как хочешь.
ชุดพิเศษป้องกันภัย ต่อรองแล้วจะเป็นโดเรมอนไม่ยอม เลยเท่าไหร่ชุดนี้
Это стоп.
โอเคเบรกเบรกโอเค
Его не обязательно нажимать, просто отпустишь газ, снегоход остановится.
แต่ก่อนจะออกไปครับเราสังเกตเห็นอะไรบางอย่างครับที่หน้าบ้านมันคือตีนไก่ครับที่แขวนเอาไว้ไล่สิ่งอัปมงคลและภูตผีปีศาจตามความเชื่อของคนที่นี่ครับ เราออกเดินทางด้วยสโนว์โมบิลแล้วครับ วันนี้เราจะขี่ทั้งหมด 25 กิโล อ้าว ยังไม่ถึงไหนเลยครับ
เข้าป่าหรือความ
เอาครับตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยครับ เมื่อกี้คันตัวเหมือนจะมีปัญหานิดนึง น่าจะเอียงข้างครับขับยากนะครับพื้นในป่าไม่เรียบ ไปกันต่อครับเราจะไปทำกิจกรรมแรกกันครับ โอเค เขาบอกว่าขี่ดี อันนี้เพื่อเราไม่ใครหรอ เฮ้ยไม่เอาHello my friend
Hello, my friend.
โอเคชวน
Hello. Welcome, welcome, Lovozero Okay.
welcome โอเค โอเค ที่โอเคนะครับ ราคาไม่แพง lovozelo ทัวร์ lovozelo ทัวร์ good ทัวร์ใบ้แดกการันตี คุยไม่รู้เรื่องแน่นอน เพราะเขาไม่พูดอังกฤษเลย
เขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลย
เรามาไม่จำเป็นต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษครับ กับการมาที่นี่เพราะเขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษ
ใช้เราต้องใช้เงินอย่างเดียวครับ
ภาษาอื่นก็ยิงก็ Google Translate ไม่รู้ก็ตัวรอดได้ นี่ก็ถูไถกันมาเรื่อย ก่อนจะให้น้องพาเที่ยวเราก็ถ่ายรูปกับน้องก่อนครับ ตอนนี้ครับวีนและอ้อมก็ เล่นฮักกี้ลากเลื่อนอยู่ครับ ก็ผัดกันเล่นไปรอบๆครับ วนกันไป เราอยู่ที่ทะเลสาบโลโวโซโลครับกำลัง มารอกวางเรนเดียร์
มาแล้ว แต่ไม่มีซันต้าค่ะ มีแต่คุณลุงอ้วนๆ
อันนี้คือกวางเรนเดียร์ ที่ โลโวเซโล กวางเรนเดียร์หรือกวางแคริบู เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ และมีช่วงอายุที่ยืนยาวมานานถึง 620,000 ปี ซึ่งกวางเรนเดียร์นั้นรอดชีวิตจากยุคน้ำแข็ง และอาศัยอยู่ในภูมิประเทศในแถบอาร์กติก ซึ่งเป็นภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ถือว่าเป็นกวางที่แข็งแกร่งมาก โดยกวางเรนเดียร์ที่พบอยู่ในธรรมชาติมากที่สุด จะพบได้ที่คาบสมุทรไครเมียในประเทศรัสเซียนั่นเองครับ กวนเราครับที่มา ล่าเรนเดียร์ไม่ใช่ล่าเรนเดียร์มาขี่เรนเดียร์นั่งลากเลื่อนเรนเดียร์ สโนว์โมบิล โอเคครับมาอีกแล้วครับ ตอนนี้เราพามาดูเพื่อนเรา นี่คือ เรนเดียร์ คือ ที่รัสเซียเขามีงบทำถนนน้อยเขาเลยทำแค่เลนเดียว อ๋อโอเค ไม่มีคนดูไม่เป็นไร ไม่ผิด นี่กวางเรนเดียร์ เดี๋ยวเราจะ นั่งเลื่อนนะครับ แบงค์อยากรู้เลยไหมอยากรู้ประวัติเรนเดียร์ไหม แบงค์ชอบถาม เพราะมีแบงค์ดูอยู่คนเดียวไม่ใช่เลยหรอก ทักทายหน่อยทัก say hi หน่อยเพื่อน say hi หน่อยเอ้ยโอเค เป็นอ้อม
เปล่าครับหิมะจากตีนกวางฮะ
โกเวแดก in โลโซโล
อย่า
ตอนนี้เรา นั่งเรนเดียร์ Jingle bell jingle
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เราไปตกปลาใต้น้ำแข็งกันต่อดีกว่าครับ ตอนนี้เขาจะไปเจาะรูเราจะดูการเจาะรูครับ ครับ Fishing
ว้าว
เหมือนน้ำแข็งใสครับดึงขึ้นมา แล้วก็เป็นน้ำแข็งถ้าเห็นจะเห็นความลึกของน้ำแข็งความหนาของน้ำแข็งนะครับ น้องออชอบไหมเบ็ด
ไม่ชอบค่ะ แต่ทำได้อยู่
ทำไงครับ
นั่นไง
อ๋อ วิทิมเหยื่อนี่
น่าจะเป็นปลาหมึกแห้งหรือ
ปลาหมึกแห้งอ๋อฟิชโช
อ่า
นั่งแล้ว
สควิดดี้ ชีไลยู ชีไลยู
แดดดี้แดด
เนี่ยชีไลยู
ป๊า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 
แดดดี้ นี่ครับนี่คือบรรยากาศรอบๆครับ เงียบๆเราวันนี้ต้องเงียบเมื่อกี้เราก็เสียงดังลืมไปว่าเขาตกปลาอยู่เราต้องคุยเบา นะนี่ผม
ชอบเบ็ดเพราะมันดึก
นี่ครับนี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศที่เราตกปลากันครับ จะมีทั้งแคมปิ้ง มีทั้งนอนดูรู เราก็นั่งตกปลากันสักพักใหญ่ๆเลยครับตรงนี้ นี่ครับ เจอดอกได้แล้วหนึ่งตัว
น้ำมันไม่ได้ลึกมากไหมอ่ะ
โอ้ยมันทะเลสาบลึกโคตรๆครับ
จริงเหรอแต่เราเห็นปลาว่ายไปว่าย
โอ้โห ได้แล้วครับ
เดี๋ยวมันหมุนลงไปในรู
ใหญ่มากอ่ะเราไม่ได้ทำบาปนะครับเราเดี๋ยวเราต้องไปกิน ก็
Опять по этому, опять стоп.
อย่าหยุดนะอย่าหยุด
ไม่ใช่
อ๋อ
เขาบอกว่าแป๊บนึงนะ stop
เนี่ยอันนี้มันมาปะ
เออมาแล้วเลย
ไปมาแล้วมา
บอกบูมก็ได้สิกุญแจไม่เป็นไร
ถึงขึ้นไหม โอ๊บโอ๊บโอ๊บโอ้ยได้ปลาแล้ว วันนี้เราก็ได้ปลาเพื่อกลับไปทำมื้อกลางวันกันแล้ว ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับบิดกันไปยาวๆ
ตอนนี้ได้เวลากินข้าว
ก็มาถึงบ่าย 3ก็มืดอีกแล้วครับ ตอนนี้เรารอมิคาเอลเอาปลาไปทำอาหารให้ครับ ค่าอาหารนี่ก็รวมกับแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่ได้มาเป็นซุปปลากับข้าวอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก่อนจากก็ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึก แล้วเราก็เดินทางกลับด้วยรถที่มิคาเอลได้หาไว้ให้ เป็นรถมินิบัสครับ เดินทางสู่เมืองมูมัง โดยค่ารถจะอยู่ที่ 10,000 รูเบิล ซึ่งค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าเป็นรถใหญ่
นี่ห้องของเราครับคืนนี้ก่อนที่จะ ไปสนามบินตอนตี 4ซึ่งมีครบทุกอย่าง
โดยห้องพักคืนนี้ก็จะตกอยู่ที่คนละ 405 บาท และเราก็จะเหลือเงินอยู่ที่คนละ 4,194 บาท การเลือกห้องพักนี้เราเลือกอยู่ที่ใจกลางมูมังครับ ตอนแรกเรา plan ไว้ว่าเราจะ city tour โดยการเดินนะครับ แต่ด้วยแผนที่เปลี่ยนไปทำให้เรามาถึงมืด และทำได้แค่รีบนอนเพื่อเดินทางสู่มอสโกในตอนตี 4ตอนต่อไป ปิดทริปล่าแสงเหนือด้วยการตะลุยเมืองมอสโก เดินดูไฟปีใหม่ เล่นไอซ์สเก็ตที่จัตุรัสแดง 2 คืนสุดท้ายกับเงินที่เหลือ 4,000 กว่าบาท จะใช้พอหรือไม่ งบประมาณที่ตั้งไว้ 35,000 บาท กับทริปล่าแสงเหนือจะสมบูรณ์แบบแค่ไหน ห้ามพลาด และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดการเดินทางทริปต่อๆไปด้วยนะครับ